สวัสดีครับ พี่น้องชาวหนุมานแดงน้อยทุกท่าน วันนี้เราขอเสนอพิธีไหว้ครูใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักสักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมือง โดยอาจารย์ประพจน์ สงขลา ในปีนี้เราได้จัดทำพิธีไหว้ครูใหญ่ ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจารย์เริ่มเจิมหน้าผากและครอบเศียรครูในเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาที ต่อไปจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเก้านาที ต่อจากนั้นก็เข้าสู่พิธีสงฆ์ และต่อไปนี้ทางสำนักสักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมืองโดยอาจารย์ประพจน์สงขลาก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาและเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมบรรยากาศในวันพิธี ด้วยความศรัทธา แรงครูหลวงพ่อประดิษฐ์และพ่อปู่ทองดำ เตรียมตัวรับชมกันได้เลยครับ
อะระหะโต สัมมาสัม มังคลมุตตมังตโพจะพระมจริยาจะอริยสัจจานังทัสนังเนปานัสสิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัง ตติยปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทเทกาทเว สัจจตวา สสัจจตวาสเกปัญจตตตวาสานินามามิสิกาสาหวะเต กาเกพุทธิพุทธมานาอิทังปิ เกระกตังปเทตังเอเทนะเทนะสุวาติโหตุเกตังปุราณังนวาตัง ธรรมเทระวา นะสัมปันโนกาเมสุวินัย โตวาสยาโตวายาปทาสมิทัตเมโตเอตัง ธัมมาสังฆัสสะ ทะเลนะส เทวตาจะปาลานังปันติตานัน วนาโพยาจะโพชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเทสวะ ปุญญาตังอาจตังมาปณิทิจเอตังมังคลมุตตมัง พุทธาจันจะเตปัญจวินโยจะสุเมกิโตสุ กานังพุทธกาลาตตะกโวอนา ปุราจะกัมมังตังเอตัมมังคลมุตตมัง นันจะธรรมจริยาจยาตปานันจะตะกโวอนวัจ
ยานิกัมมานิ
ตัมมังคลมุตตมัง ละเทเวละเทภาภามาตภานาจะสัจจมะ ปมาโทจะธรรมเมตุ โตเตสะโต ตาพุเท ตาภาชา เทเทนะสะเทนะตุ ติโอ เมตาจะตาภโลตัสเมวาตัสสะภะวะเยอภะ นาโมทานาโทจติยาจา ตาเทพุเทพุทธมานาอิทังปิ เทระตนาปเทตาเทเทนะ เทนะสุวาติโหตุเทตังปุราณาตวันตัง ตานังพุทธกาลาตตะกโวอนาปุราจะกัมมังตังเอตัมมังคลมุตตมัง นันจะธรรมจริยาจยาตปานันจะตะกโวอนวัจ
ยานิกัมมานิ
ตัมมังคลมุตตมัง ละเทเวละเทภาภามาตภานาจะสัจจมะ ปมาโทจะธรรมเม เอตาติสานิกตวานาสาภาธรรมปราชิตาสาภาทโตติงกาจันติตันเตสังมังคลัง เอวจาจะวาลานาปาติดานันจะเทวนาพุทธาจะพุทธนิยานาเมตังมังคลมุตตมังปฏิโลกเทสวาโยจะปุเปจะกตปุญญาตามาตัสสะ ปฏิทิจเยตังมังคลมุตตมัง พุทธาจันจะเตปัญจวิทโยจะสุเสกิโตสุ เทสัตโตสัพพุเทนะโว เทวาสัสสะตาเตสัสสะ สัพเพเวสติสัสสะ สาธินามามิเสระสา ธรรมะจะสังฆัสสะ ทะเลสนามามิทัสสะภะคะตานุภา ตวาสาเพอุปาทเวอเนกาอันตราย ตา
เมื่อจบพิธีส่งไฟเรียบร้อยแล้วนั้น ต่อไปก็เป็นพิธีเล่นไฟดับกิเลส โดยพระอาจารย์ประดิษฐ์ ได้คิดค้นขึ้น และพวกเราได้สืบทอดเจตนาของพระอาจารย์มาจนถึงทุกวันนี้
มันมาแล้วไอ้คุณมาแล้ว
หลังจากจบพิธีเล่นไฟดับกิเลสแล้ว ทาง พ่อปู่ทองดำ ก็ได้ให้ศีลให้พรแก่ลูกศิษย์ก็ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงานมีชีวิตที่ดีขึ้น พบเจอแต่สิ่งดีๆ และให้กลับบ้านด้วยความปลอดภัย จำไว้ ของกูยิ่งนั่งยิ่งเหนียว ส่วนพิธีไหว้ครูในปีหน้าได้กำหนดไว้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหา มากันพร้อมเพรียงที่วัดอรุณม่วงงามจังหวัดสงขลา พิธีเจิมศีรษะและครอบเศียรครู เริ่มเวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีเหมือนเดิม ทางแอดมินของสำนักสักยันต์หนุมานแดงน้อยเผาเมือง โดยอาจารย์ประพจน์สงขลาก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม จนมาถึงท้ายคลิป อย่าลืม ที่อาจารย์สั่งสอน ของกู ยิ่งนั่งยิ่งเหนียว แล้วเจอกันใหม่ ปีหน้าสวัสดีครับ